ทะเลาะวิวาทในร้านอาหาร โยนเก้าอี้ ปาของ ป่วนทั้งร้าน วิดีโอของการต่อสู้ที่ทำเอาร้านอาหารทั้งร้านต้องปั่นป่วนไปหมด ปะทุขึ้นณร้านอาหารเม็กซิกัน เอล ไพซาโน ในดัลลัส ความวุ่นวายเริ่มขึ้นเมื่อสาวๆไม่กี่รายทะเลาะตบตีดึงผมกัน จากนั้นดูเหมือนตอนแรกพวกผู้ชายจะแค่เข้าไปห้าม แต่ห้ามไปห้ามมาก็เกิดมีอารมณ์ขึ้นกันซะเอง อดคันมือไม่ได้ก็เลยขอร่วมวงด้วย การต่อสู้รุนแรงมากขึ้นเมื่อมีคนเริ่มปาเก้าอี้ และฝ่ายตรงข้ามก็โยนเก้าอี้กลับ ชายสองรายพยายามที่จะชกกัน แต่จบลงด้วยการลื่นไถลไปบนพื้น จากนั้นก็มีการโยนเก้าอี้กันอย่างเมามัน ความสับสนอลหม่านเนี่ยมีต้นเหตุมาจากอะไรรู้ไหม ข้าวเกรียบราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจ้า